เช็ควันหยุดธนาคาร วันหยุดทำการของสถาบันการเงิน และสถาบันการเงินเฉพาะกิจในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2565 เริ่มกันที่วันแรก วันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม 2565 เป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือรัชกาลที่ 9 ของเรา และวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2565 เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษตามมติคณะรัฐมนตรีทำให้มีวันหยุดยาวติดต่อกัน 4 วัน ตั้งแต่วันที่ 13 14 15 16 ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ที่จะได้มีวันหยุดยาวกันในเดือนตุลาคมนะคะ วางแผนท่องเที่ยวกันได้เลย ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Thiyada ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ